บรรดาร้านค้าร้านอาหารและตลาดสดในจังหวัดนครสวรรค์บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักหลังจากมีผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของในช่วงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติหรือนครสวรรค์เกมที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาจนทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดนครสวรรค์กลับมาคึกคักอีกครั้ง นายเผด็จชวนานนท์ประธานชมรมโรงแรมจังหวัดนครสวรรค์เผยว่าธุรกิจโรงแรมในจังหวัดนครสวรรค์ได้ประโยชน์โดยตรงจากการจัดงานกีฬาดังกล่าวมากที่สุด เนื่องจากว่าโรงแรมทุกโรงแรมในพื้นที่ของอำเภอเมืองนครสวรรค์ถูกจองเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกห้องพักตลอด สอง สัปดาห์ หลังจากก่อนหน้านี้ซบเซาจากปัญหาโควิด สิบเก้า มาตลอดเป็นระยะเวลากว่า สอง ปี แต่หลังจากมีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติทำให้ธุรกิจโรงแรมกลับมาฟื้นได้อีกครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆแต่ผู้ประกอบการก็สามารถนำรายได้จากช่วงเวลาดังกล่าวไปต่อยอดธุรกิจโรงแรมได้ พร้อมทั้งฝากขอบคุณทางจังหวัดนครสวรรค์เทศบาลนครนครสวรรค์ ดร.ภิญโญนิโรธ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ที่ผลักดันการแข่งขันกีฬาดังกล่าวให้เกิดขึ้นในพื้นที่ พร้อมทั้งฝากผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ที่สามารถผลักดันการจัดงานและมหกรรมต่างๆว่าในอนาคตถ้าจังหวัดนครสวรรค์มีงานใหญ่ๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องบ่อยครั้งเมืองนครสวรรค์ก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ธุรกิจโรงแรมก็ โอเค กลับมา กลับมาค่อยๆดีขึ้นแต่ไม่ใช่หัวมาบเลยนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเรื่อย แต่ก็ยังไม่ดีฮะสำหรับที่จังหวัดนครสวรรค์นะ จนกระทั่ง จนกระทั่งมาเดือน เดือนกุมภามีนาเนี่ยครับ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ได้มีงานใหญ่สองงาน คืองานแรกคืองานไลออน ทั่วประเทศมาจัดประชุมที่นี่ เราก็ได้ลูกค้า สองวันเขาเพราะเขาระยะน้อย แต่ที่ได้ แล้วก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงโรงแรมได้ก็ งานกีฬาแห่งชาติเยาวชนแห่งชาติ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ทำให้ รู้สึกจะฟื้นขึ้นนะฮะ ได้เป็นน้ำเป็นเนื้อเพราะนักกีฬามาอยู่หลายวัน เกือบครึ่งเดือนมั้งท่าน ใช่ไหมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะท่านนะ เอ่อเราต้องขอขอบคุณ ทางจังหวัดนครสวรรค์ โดยเฉพาะ เทศบาลนครสวรรค์ และโดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือสองพี่น้องตระกูลนิโรธนะครับสสพิญโยนิโรธกับท่านนายกเทศมนตรี จิตเกษมนิโรธธนรัตน์นะครับสองคนนี้ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอะไรต่างๆ ซึ่งทางชมรม ก็ให้การร่วมมือกับท่านทั้งสองมาตลอดนะครับ แล้วก็ผมว่า แม่ยังน่าหนักใจ ถ้าท่านสสพินโยท่านวางมือแล้วเนี่ย ไองานแบบนี้ไม่รู้มันจะมีอีกหรือเปล่า นะครับ
ในโอกาส